ฮอร์โมนไม่สูงมากเนี่ยมันจะขึ้นแถบจางๆให้เราเห็นได้นะครับ
ครับผม โอเคอัน
อืม
นะ
นั้นก็คือเป็นการที่เราอาจจะดูว่าเอ๊ะ พยายามวิธีนี้แล้ว
อืม
ใช่
ติดหรือเปล่าถ้าติดก็ถือว่าโอเค
ใช่
โอเคแล้วก็
ได้ละ
บางครั้งมีท้อใจบางครั้งมีท้อใจคือ2-3อาทิตย์ไปตรวจปุ๊บอ้าวไม่ขึ้นท้อใจก็มีจริงๆแล้วอาจจะ
ใช่
ไม่ได้
อาจจะติดก็ได้
ติดก็ได
อาจจะติดก็
้
ใช
ได้แต่ว่าเร็วเกินไป
่
ใช
บางคนรีบร้อนไม่
่
อ่
ต้องรีบร้อน
ค่ะ
า
นะครับแต่ก็ถ้าจะรีบร้อนหน่อยก็เจาะเลือด
ใช่
อ่
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เจาะเลือดง่ายมากเลย
า
ง่ายครับเดี๋ยวนี้เจาะ
ค่ะ
ผลก็แป๊บเดียว
เลือดผลก็แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็
ค่ะ
ครับผม
ถึง40นาทีก็ได้ผลละนะฮะ
อ
ครับผม
ื
แล้วก็
มค่ะ
พวกนั้นก็เป็นวิธีที่ง่ายๆที่แบบว่านี่ครับอย่างที่บอกว่าเราเอาวิธีง่ายๆมาบอกคุณผู้ชมนะครับ
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่ถ้าวิธียากๆ
ก็ให้คุณหมอ
ขึ้นมาก็คือจะเป็นคุณหมอจะเป็นคน
ให้คุณหมอจัดการให้
จัดการให้
ใช
ใช่
อย่างเช่น
่
ค่ะ
การทำ เด็กหลอดแก้ว
เด็กหลอดแก้ว
นะครับผม
อ่า
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นวิธี
ใช่
ฉีดน้ำเชื้อ
ฉีดน้ำเชื้อ
ฉีดน้ำเชื้อเข้าไปนะครับหรือเป็นวิธี
อันนู้นนี้
มาผสม
เด็กหลอดแก้วหรือแม้กระทั่งทำอิกซี่
เด็กหลอดแก้ว ทำอิก
อิกซี่
นะ
ซี่นะครับ
อ่า
ครับนะ
แล้วก็ แต่ละวิธีมีราคาต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับผม
อ่า ต่างกันเยอะ
ค่ะ
ครับผมครับ
นะครับอย่างเช่นถ้า ตัวฉีดน้ำเชื้อเนี่ยนะฮะหลัก
ครับ
พันถึงหลักหมื่น
อ
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้วัตถุอุปกรณ์อะไรเยอะ
ืม
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่เก็บน้ำเชื้อมาทำความสะอาดแล้วก็มาคัดนิดหน่อยนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูก
ครับ ครับผม
จะไม่แพงมากนะครับแต่ในระดับของการ
ครับ
ทำเด็กหลอดแก้วหรืออิกซี่เนี่ยจะต้องมีการทั้งกระบวนการการกระตุ้นไข่
ครับ ครับ
ค่ะ
การเก็บไข่
ครับ
นะฮะการปฏิสนธิในหลอดทดลอง
ครับ
อืม
นะครับในห้องปฏิบัติการแล้วก็แถมอาจจะต้องมีการตรวจวินิจฉัยทารกด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับว่าตัวอ่อนเนี่ย
อืม
สมบูรณ์ไหมก่อน
ครับผม
ค่ะ
ที่จะย้ายไปฝังตัว
แล้วก็
ค่ะ
นะครับ
ใช้การฝังตัวอีก
มัน
ใช่ไหมครับ
อืม
จะมีเรื่องของยาฮอร์โมนมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเยอะมาก
อืม
ครับผม
นี้หลักของการรักษาก็ต้องเป็นหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสน
อ
ครับผม
นะครับนะ
ืม
ต่อครั้ง
ต่อครั้งนะฮะ
ใช่ไหมครับ
อืม
นะซึ่ง
ครั้งแรกไม่ติดก็ต้องครั้งต่อไปอีก
ก็ต้องครั้งต่อไปนะ
อ
ครับผม
โดยทั่วไปืแล้วการทำเด็กพวกนี้
ม
เรา คุณหมอก็จะไม่รับประกันนะครับว่าแหมถ้าไม่ติดก็มาทำอีกทำอีกอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
คือน้ำยาพวก
ค่ะ
ยาต่างๆก็ใช้ครั้งต่อครั้งไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อื ม
ครับผมเพราะฉะนั้น
ก็ต้องแล้วแต่ว่า
ก็แล้วแต่ว่าพิจารณา
จะยังท้อใจไหม
ใช่ใช่
อ่าถ้าอยากมีก็
หรือจะสู้ไหว อยากมีให้ได้
ก็อยากมีให้ได้
ก็ต้องสู้
ก็ต้องสู้ต่อไปแต่ว่าถ้าคิด
อ่าฮะใช่
อืม
ว่าโอเคก็
ไม่ได้ก็ไม่
ไม่ได้
ใช
เป็นไรทำ
ก็
่
ใจไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะคุณหมอคะมีเคสบางเคสไหมคะที่แบบทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังคงทำอยู่แล้วเยอะมาก
นะทำใจไปใช่ฉะนั้นครับผม
ก็มีอะครับ
บ่อยมากๆอะค่ะ
กี่ครั้งมากมาครั้งที่สุดที่อาจารย์เคย
มีครับ
ค่ะ
เจอ
พอดีผมไม่ใช่หมอทางด้านทำกิฟ
อ่า
เออ
ต์นะฮะ
ครับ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 
นั่นสิ
แต่ก็ประสบการณ์เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะถามจากรุ่นพี่ที่เขาทำมาทางด้านนี้
ครับครับครับ
ค่ะ
เขาบอกบางคนเนี่ยทำ10กว่า cycle ก็ไม่ติดนะฮะ
อื
อ๋อครับ
ทำกิฟต์ทำ
ม
ICSI เนี่ยหมดไปเป็นหลายล้านละนะครับนะ
ครับ ครับผมครับ
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาวะการเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับบางคนเนี่ยเขามีพยาธิสภาพอยู่ในท้องเช่นมีเนื้อ
ค่ะ
ครับ
งอกอยู่เนี่ย ทำไปกี่ครั้งกี่ครั้งติดติดหมดนะฮะใส่เข้าไปเนี่ยแต่
แต่ก็
อ๋อ
ก็หลุดหลุด
หลุด เพราะว่าเขามีพยาธิสภาพ
อืม
ใช่
ซึ่งมันเป็นอะไรที่
ใช่แต่
แก้ไม่ได้
อืม
พอตอนหลังเนี่ยเขามาผ่าตัดเอาเนื้องอกออกไปก่อน
ครับผม ก็ท
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาลองตั้งครรภ์ใหม่ก็
ำใหม่ ครับ
อ่ะก็ได้
บอกว่า ประสบความสำเร็จก็มีขึ้น
รู้งี้จะทำตั้งแต่แรกแต่ว่า
ใช
เนอะ
่
มันก็น่ากลัวใช่ไหมคะอะไรเอาเนื้องอกออก
ใช่ ใช่ งั้นก็
เออ
อืม
ขึ้นอยู่กับพิจารณาเป็นรายๆไป
ครับผม
ค่ะ
ว่าพยาธิภาพอันไหนควรจะ เอาออกก่อนที่จะตั้งท้องอะไรอะไรที่สามารถเอาไว้ได้อะไร
ครับ ครับผม
ค่ะ
เพราะจริงคนจะกลัวมากเวลาที่กลัวว่าเวลาตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเวลาเกิดการตั้งครรภ์แล้วเนี่ยจะผ่าตัดไม่ได้จริงๆ
เงี้ยนะ
อืม
อืม
ผ่าตัดได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อย่างเช่นเป็นไส้ติ่งตอนตั้งครรภ์อย่างเงี้ย
อ่า
เออเออเอออันนี้สงสัย
อ่า
ได้ครับได้
นั่นแหละครับ
ได้เพราะว่าไส้ติ่งเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเวลาไหน
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้ว เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเราไม่ได้รักษาเกิดมันแตกเนี่ย
ครับ
มันอันตรายทั้งต่อตัวแม่แล้วก็ทารกในท้อง
คุณแม่และคุณลูก
ใช่ครับ
ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผ่าได้ไหมคนท้องผ่าได้
ค่ะ
ครับ
ช่วงระยะเวลาของความปลอดภัยเวลาบางคนเนี่ยท้องปุ๊บเนี่ยมีเขาเรียกซิสที่รังไข่ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ขนาดใหญ่มากๆถ้าเราไม่ผ่าเราก็กลัวแตก
อ
นะครับหรืออย่าง
ครับ
ืม
ที่หมอโอบอกว่าไส้ติ่งนะครับพวกนี้สามารถผ่าได้
ครับครับ ครับผม
นะครับโดยผ่าเนี่ยเราก็จะพยายามดูกันทั้งหมอศัลยกรรม
ครับ
นะครับหมอสูตินรีหมอดมยาช่วยกันนะครับนะ
ครับ ครับครับผม
การผ่าตัดโดยเฉพาะในไตรมาสที่2เนี่ยที่เด็กเขาสร้างอวัยวะต่างๆหมดแล้วเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย
ครับผม ครับผม
ทำได้
นั่นแหละครับก็บางคน
นะครับ
อืม
กลัวมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วก็คุณหมอเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่
อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
ยเราสามารถที่จะทำได้นะครับผม
แน่นอนเลยค่ะ
นั่นแหละครับคือทั้งหมดโอ้สนุกสนานมากเลย
สนุกมากเลยค่ะ
คำถามจริงยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
เนี่ยยังตื่นเต้นอยู่แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บหมดเวลาแล้ว
ตื่นเต้นเพราะอะไรจ๊ะจะกลับไปขีดเหรอ
ค่ะ ไม่ค่ะยัง
อ๋อยังใช่ไหม
ยังเลยค่ะพี่
นี่อายุก็ล่วงเลยแล้วนะ
มีคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่าไม่รู้จะรออะไรร้อยไข่ฟอ
ก็นี่ไงก็อาจารย์บอกว่าแบบยิ่งนับวันไข่ยิ่งแบบ
เก่าเก็บเก่าเก็บ
ใช้การ เก่าเก็บ
เก่า
หมอ
นะ
เก็บเก่าเก็บอ่
ว่าเก่าเก็บเอา
รอจะหมดก่อนนะ
าใช่
มันถึงขลังมันถึงขลัง
อื
เออรู้เปล่าพี่
ม
โอเค
ยิ่งเก่ายิ่งมีค่ารุ่น
โอเคนั่นแหละอ่ะ
วัยเบญจรงค์ <laughs> ค่ะ
ครับผม
และนี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับมา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ